สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องโอ กิ๊ฟ Channel วันนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูสวนหน้าบ้านครับก็คือผมพยายามจะทำให้มันเป็นป่านะ เพราะว่าช่วงตอนกลางวันเนี่ยมันจะร้อนมากผมพยายามปลูกต้นไม้แบบหลากหลายครับเพื่อจะให้มัน เย็นให้มันเป็นร่มเป็นอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับเผื่อเป็น แนวทางก็เป็นแบบ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่าแนะนำผมได้ว่าต้องปลูกต้นอะไรบ้างนะในบางพื้นที่แบบ ไม่ใหญ่มากครับเล็กๆหน่อย นี่ครับข้างหลังผมนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะว่าผมปลูกต้นอะไรบ้างครับเป็นป่าได้ไหมหญ้าจะขึ้นรกหรือเปล่านะเดี๋ยวไปชมครับวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับ อันนี้ก็ โอเคจะพาท่านผู้ชมไปดูสวนนะสวนป่าหน้าบ้านโอเคครับผมไปกันครับผม โอเคเข้ามาชมครับก็เข้ามานะอันดับแรกนี่ต้นกล้วยที่ผมปลูกไว้ ผมพยายามเน้นต้นกล้วยนะ นี่ครับ ก็จะมีดอกไม้ประดับด้วยนี่ ดอกเฟื่องฟ้านะบริเวณตรงนี้ นี่ครับ นี่ก็เพิ่งปลูกไว้น้อยหน่า นี่ก็ชมพู่ อันนี้ต้นมะม่วงครับ3 ฤดู ก็คือมันมีดอกมีอะไรมาแล้วแหละผมก็เด็ดดอกเด็ดอะไรทิ้งไว้แหละเพื่อที่จะให้ต้นมันเจริญเติบโตได้ดีครับ ถ้าปล่อย ให้มันมีดอกมีอะไรกลัวมันไปเลี้ยงดอกแล้วมันทำให้ต้นไม่โตอะไรเงี้ยครับ แล้วบางทีเวลามันมีดอกครับท่านผู้ชมก็คือมันจะโน้มลงมาอย่างนี้ค่ะก็คือมันจะเสียรูปเสียทรงไปผมก็เลยเด็ดออกไปครับนี่ ดอกเต็มแล้วครับต้นนี้ก็คือดอกดกมากครับท่านผู้ชมก็คือเต็มเลย นี่ก็ ต้น มะม่วง อีกต้นหนึ่งครับ นี่ก็แปลงผัก ที่เป็นแปลงผัก ก็คือผมแต่ก่อนเคยปลูก ถั่วนะถั่วพูก็คือเก็บไปแล้วแหละ ก็คือได้กินได้อะไรอยู่ก็คือเก็บแล้วแล้วคือปล่อยแล้วก็ อันนี้ใหม่แปลงใหม่เตรียมที่จะปลูกต่อไปครับ ข้างหน้านู้นก็ นี่ชมพู่ครับท่านผู้ชม มีลูกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม ปลูกได้ยังไม่ถึงปีครับ ต้นนี้ชมพู่นะก็คือแตกยอดแตกอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาก็ต้นละมุดครับท่านผู้ชม นี่ก็หมาก มีส้มครับนี่ หลากหลายครับพยายามเน้นให้เป็นป่า แล้วก็กล้วย ข้างหน้ารั้วบ้านผมก็จะปลูกอันนี้ครับ ปลูกต้นโมกนะท่านผู้ชม50 ต้นครับ นี่ประมาณ15 เมตรนะ หน้าบ้าน เป็นต้นโมก50 ต้นครับยาวไปถึงนู่นเลย นี่เพิ่งลงมาใหม่ครับ ก็คือ ต้นตะขบ2ต้น เพื่อเน้นให้มันเป็นร่มนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ต้นแคผมตัดไปรอบหนึ่งแล้วแหละแล้วมันคือ แผ่กิ่งก้านเยอะมากครับผมเลยตัดออกไป ก็จะมีต้นนี่ ขึ้นมาอยู่ ไม้ ก็ต้นไม้นี่ก็อีกต้นครับคือต้นสารพี แต่ก่อนผมจะปลูกต้นไม้ก็คือลงเป็นต้นใหญ่เลยครับก็คือเป็นไม้ล้อมนะบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้ ไม้ล้อมเลยผมหมดไปเยอะครับหลายหมื่นเลย ตายเหลือต้นเดียวครับเพราะว่าดินที่ผม เนี่ยดินที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นดินเหนียวมันปลูกอะไรไม่ได้ครับ เนี่ยไม้ล้อมแต่ก่อนผมคิดว่ามันจะได้เนี่ยเป็นดินเหนียวนะ ก็คือปลูกได้ประมาณสัก 4-5 เดือนก็คือมันไม่โตอ่ะแล้วมันก็ค่อยๆยืนต้นตายไปครับ หมดไปหลายหมื่นเลยอ่ะนี่ก่อนตรงนี้ก็ปลูกนะต้นมะม่วงแล้วก็มันนั่นนะเนี่ยม่วงเนี่ยครับแล้วก็มะม่วงเนี้ย เนี่ยผมลงต้นคูณต้นใหญ่ไปเลยนะซื้อมาประมาณต้น 5,000 นะตอนนั้นนะ คือเน้นแบบให้มันโตเลยเงี้ยซื้อเวลาแต่ที่ไหนได้ ตายเรียบเลยต้นนี้ก็ตายแต่ก่อนซื้อมา ต้นสกราวตรงนี้ต้นหนึ่งเนาะ ตายเนี่ยผมเลยเอา ต้น มาปลูกต้นไม้นี้มาปลูกแทน พอได้กินนะครับต้นแค เนี่ยต้นแคมาปลูกก็คือ ต้นไม่กี่ร้อยไม่กี่บาทเองอ่ะก็คือโตกว่าเยอะเลย เน้นป่า ก็คือแล้วถามมาอีกครับท่านผู้ชมก็จะเป็นนี่ ได้กินแล้วแหละลูกนี้ ลูกอะไรนะกิฟเนี่ย หม่อนนะ ลูกหม่อนเนี่ยมีลูกแล้วท่านผู้ชมนี่ แต่ก่อนซื้อมา เท่าไหร่50 บาทนะต้นแค่นี้เอง เนี่ยผ่านมาประมาณปีหนึ่งเนาะเนี่ยท่านผู้ชมสูงใหญ่เลย แล้วก็นี่ อันนี้ก็คือมะยมนะ แมงจ่อนะผมพยายามตัดออกแล้วก็ หยอดยาไปตรงเนี้ย เนี่ยมันตายครับ กิ่งมันตายเนี่ยมันจะมีรูนะท่านผู้ชมแมงอยู่ข้างในอ่ะ ผมตัดมาผมเห็นเลยผมผ่าออกเนี่ย ที่ผมผ่าออกมามันจะเป็นเนี่ยเป็นร่องนะครับ นี่ก็เป็นมะนาว ได้กินหลายลูกอยู่นี่ มะนาวไร้เม็ดเนาะเนี่ยก็ปลูกได้อยู่นี่ก็ สะเดา นี่เน้นป่า นี่ก็ต้นไม้ดอกไม้ หญ้านี่ครับท่านผู้ชมภาพรวมนะ นี่ครับสวนหน้าบ้านครับของโอกิ๊ฟ Channel วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวครับพาท่านผู้ชมมาชมมารีวิวสวนหน้าบ้าน อีกประมาณสักปี2 ปีผมว่ามันน่าจะสูงขึ้นน่าจะเป็นป่าทึบกว่านี้นะเดี๋ยวยังไงถ้าอีกปี2 ปีแล้วผมจะถ่ายอีกรอบนึงเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกับวันนี้ที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูนะสวนหน้าบ้าน พยายามให้ทำเป็นป่าครับเป็นสวนนี่เนาะ เป็นป่าพอจะเป็นป่าอยู่นะ <laughs> ข้างๆนี้ก็จะเป็นบ่อนะนี่เป็นบ่อปลาครับท่านผู้ชมก็คือมันอะไรไม่ได้แล้วล่ะมันเลี้ยงปลาปุ๊บเลี้ยงข้างในแล้วก็คือน้ำเสียมันออกไม่ได้ผมก็เลยเอาออกมาเพื่อที่จะปลูก คุยกับกิ๊บก็คือจะปลูกมะนาวครับแล้วก็อีก2 บ่อมันจะมี4 บ่อนะอีก2 บ่อก็น่าจะเลี้ยง หอยขมว่าจะลองเลี้ยงดู นะโอเคเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูหลังบ้านนะว่าจะมีอะไรมั่ง วันนี้กับโอกิ๊ฟ Channel ครับไม่ได้ไปเที่ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวน หน้าบ้าน ภายในบ้านแล้วกันนะ <laughs> ตรงนี้แต่ก่อนจะเลี้ยงปลาดุกครับก็คือน้ำมันเสียมันขังบริเวณตรงนี้มันไปไหนไม่ค่อยได้มันเหม็นเน่าครับผมก็เลยยกออกไป ปลาดุกก็เอาไปไว้ที่ตรง หลังบ้านครับตรงนี้จะมีบ่อดินบ่อดินจะดีกว่าครับ นี่มันก็จะมี ขิงข่าตะไคร้นะบริเวณตรงนี้จะมีปลาครับผมจะเลี้ยงปลาอยู่หลังบ้านนะนี่จะมีต้นกล้วยใหญ่เลย นี่ครับ นี่เลี้ยงปลาหมอนะปลาหมอปลานิลเขาก็ไม่โตหรอกอันนี้เป็นปลาดุกนี่ นะ นี่เป็นต้นมะม่วงนะ นี่ม่วงแรด เนี่ยต้นกล้วยพอได้กินอยู่ นี่ครับ หลังบ้านก็พยายามหอยขมท่อครับผมว่าผมจะมาวางไว้ตรงนี้นะนี่ก็เป็น ฝรั่งครับฝรั่งกิมจูนะนี่ ก็ได้กินลูกไปหลายรุ่นแล้วล่ะครับนี่ก็ห่อไปห่ออะไรอยู่ นี่ก็ปุ๋ยขี้วัวครับน้องที่ทำงาน ว่าที่บ้านน้องเขาเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยก็เลย มีมูลวัวมีอะไรก็เลยซื้อน้องเขามา นี่ครับภาพโดยรวมครับสำหรับสวนป่าหน้าบ้านเนาะโอกิ๊ฟ Channel นี่ครับ พยายามทำมันเป็นป่านะก็เริ่มแล้วเริ่มรกแล้วล่ะ <laughs> ยุงหญ้านี่ว่ายังไม่ได้ เอาออก ยังไม่ได้จัดแจงมันเรียบร้อยนะ นี่ครับภาพรวมว่าจะประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปแนวนี้แนวเกษตรนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ได้เป็นกำลังใจให้โอกิ๊ฟ Channel นะทำคลิปใหม่ๆที่ดีๆออกมา อีกครับก็คือไม่จำเจนะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวก็ได้ครับ เที่ยวแถววัดแถวสถานที่ต่างๆครับที่สำคัญ เนาะก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้เนาะก็คือรีวิวสวนหน้าบ้านครับทำยังไงก็ได้ให้เป็นป่าอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคก็พอได้ละสักปี2 ปีก็คง ต้นไม้คงโตกว่านี้โอเคครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมตั้งแต่ ต้นจนถึงจบคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ